สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 28 กรกฎาคม 2563 นะครับ ก็ได้มา ถวายปัจจัยพื้นฐานครับ เช่น สบู่ยาสีฟัน แปรงสีฟัน นะครับยารักษาโรคให้กับ หลวงพ่อนะครับ วัดบ้านกระเพรา นะครับอำเภอโนนสูงนครราชสีมานะครับ ก็ วันนี้ปลื้มใจครับมาดู วัดที่อยู่ไกลๆนะครับ ก็มาแวะเห็นโบสถ์หลังนี้ติดใจนะครับมาปุ๊บก็สะดุดตาโบสถ์เก่าแก่สร้างเมื่อพศ 2514 นะครับ ก็นานแล้ว หลายปีนะครับ เพราะนั้นก็ ได้เยี่ยมชมได้พูดคุยกับหลวงพ่อนะครับ ว่า ท่านกิจวัตรประจำวันมีอะไรบ้างทำอะไรบ้างกิจกรรมทางสงฆ์มีอะไรบ้าง นักเรียนมาทำบุญญาติโยมมาทำบุญอะไรบ้างนะครับ ก็มาพูดคุย นะครับ ก็เห็นโบสถ์หลังนี้ก็บอกว่า จะอนุรักษ์ไว้นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ท่านก็บอกว่าอยากจะเพิ่มเติมบางส่วน ถ้าท่านใดมีจิต มีกุศลก็มาบริจาคถวายได้เลย บริเวณมารีวิวดูวัดหน่อยครับ อันนี้เป็นโบสถ์นะครับ ก็ มีใบสีมามี อะไร มีใบสีมาแล้วก็สามารถบวชได้นะครับ มีลูกนิมิตฝังเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ มีวัดมีต้นไม้มีหงส์นะครับ มีเสาหงส์หลวงพ่อก็มีเสาหงส์เพื่อให้ดูสวยงาม แล้วก็มีหลอดไฟอยู่นะครับแล้วนั่นก็เป็น หอระฆัง ห้องสมุดด้วยนะศาลาการประเรียน ให้ญาติโยมมาเข้าศีลเข้าวัด ตอนนี้ก็มี แม่แก่แม่พ่อขาวแม่ขาวก็มาอยู่วันนี้วันพระนะครับ วันนี้วันที่ 28 กรกฎาคม 2563 นะครับวันนี้ก็เป็นศาลาการวันนี้เป็นกุฏิของพระ แล้วก็เป็น
เมรุ
เมรุพระศพบริเวณนี้ก็เป็นที่พักศพนะครับถือว่าศาลาพักศพ
ศาลา
นะครับ ตอนนี้ก็เป็นโรงเรียนบ้านกระเพรานะครับ มีนักเรียนอยู่ตอนนี้ประมาณ 30 คน ได้สอบถามพูดคุยหลวงพ่อนะครับ ก็ ความสัมพันธ์ระหว่างบ้านวัดโรงเรียน ก็อยู่ระดับดีมากนะครับ แล้วก็หน่วยงานของ องค์การบริหารส่วนท้องถิ่นนะครับ ก็ สนับสนุนวัดนะครับ ก็กิจกรรมก็ดำเนินไปได้ดีนะครับ ก็อยู่เป็นวัดที่อยู่ห่างๆนะครับ จากตัวอำเภอเมืองมานะครับ ไม่เท่าที่อำเภอโนนสูงมาก็ไม่ไกลเท่าไหร่ครับ10 กว่าโล นะครับ ก็ ท่านใดมีจิตกุศลนะครับ ก็อยากจะมาแวะเวียนมาทำบุญ ก็เชิญนะครับที่วัดกระเพรา ของบ้านเราเองนะครับครับ วันนี้ก็อิ่มเอิบใจนะครับ ได้มาเยี่ยมชมครับ สวัสดีครับ